เจ้าพระยาโกษาธิบดี นามเดิม ปาน เป็นขุนนางในอาณาจักรอยุธยาสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เป็นเอกอัครราชทูตคนสำคัญที่เดินทางไปเจริญสัมพันธไมตรีกับราชสำนักฝรั่งเศส เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยยี่สิบเก้า โกษาปานนั้นเป็นบุตรของเจ้าแม่วัดดุสิต พระนมของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช และเป็นน้องชายของเจ้าพระยาโกษาธิบดี หรือโกษาเหล็ก ซึ่งได้ดำรงตำแหน่งพระยาคลังในระหว่างพุทธศักราช สองพันสองร้อย ถึงพุทธศักราช สองพันสองร้อยยี่สิบหก ปานนั้นมีบุตรสี่คน โกษาปานได้รับบรรดาศักดิ์ออกพระวิสุทธิสุนทร และได้รับการแต่งตั้งให้เป็นทูตออกไปเจริญสัมพันธไมตรีกับฝรั่งเศส ซึ่งในสมัยนั้นฝรั่งเศสมีอิทธิพลทางด้านราชสำนักของพระนารายณ์มาก จุดประสงค์ของฝรั่งเศสคือการเผยแพร่ศาสนาคริสต์ และพยายามให้พระนารายณ์เข้ารีตเป็นคริสตชน รวมทั้งพยายามมีอำนาจทางการเมืองในอยุธยาด้วยการเจรจาขอตั้งกำลังทหารของตนที่เมืองบางกอกและเมืองมะริด คณะทูตที่ไปฝรั่งเศสดังกล่าวประกอบด้วยพระยาปานเป็นราชทูตออกหลวงกัลยาราชไมตรีเป็นอุปทูต และออกขุนศรีวิสารวาจาเป็นตรีทูต พร้อมทั้งบาทหลวงเดอเลียง และผู้ติดตามรวมมากกว่า สี่สิบ คน ออกเดินทางจากกรุงศรีอยุธยาในวันที่ สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสองร้อยยี่สิบเก้า ได้เข้าเฝ้าพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบสี่ เมื่อวันที่ หนึ่ง กันยา พุทธศักราช สองพันสองร้อยยี่สิบเก้า ณ พระราชวังแวร์ซายน์ โกษาปานเป็นนักการทูตที่สุขุมไม่พูดมากละเอียดลออในการจดบันทึกสิ่งที่พบเห็นในการเดินทาง ในการเข้าเฝ้าพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบสี่ คณะทูตอยุธยาได้รับการยกย่องชื่นชมจากชาวฝรั่งเศส เนื่องจากเป็นครั้งแรกที่พระเจ้าแผ่นดินฝ่ายตะวันออกแต่งทูตไปยังฝรั่งเศส พระเจ้าหลุยส์ที่ สิบสี่ ทรงรับรองคณะทูตอย่างสมเกียรติยศ โปรดให้ทำเหรียญที่ระลึกและเขียนรูปเหตุการณ์เอาไว้ ราชสารพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบสี่ กล่าวถึงพระยาโกษาปานว่า ราชทูตของพระองค์นี้รู้สึกว่าเป็นคนรอบคอบ รู้จักการปฏิบัติราชกิจของพระองค์อย่างถี่ถ้วนดีมาก หากเรามิฉวยโอกาสนี้เพื่อเผยแพร่ความชอบแห่งราชทูตของพระองค์บ้าง ก็จะเป็นอยุติธรรมไป ความสำเร็จจากการทูตดังกล่าวทำให้พระยาโกษาปานได้ฉายาว่าราชทูตลิ้นทอง หรือนักการทูตลิ้นทอง ในการปฏิวัติสยามสมัยกรุงศรีอยุธยา เป็นเหตุการณ์ที่สำคัญในประวัติศาสตร์ไทย ซึ่งมีผลกระทบในการเปลี่ยนแปลงอำนาจการปกครองของราชสำนักอยุธยา และการปฏิวัติครั้งนี้เกี่ยวข้องกับเจ้าพระยาโกษาธิบดี ในแง่ที่เขามีบทบาทในการปฏิวัติและการปรับเปลี่ยนการปกครองหลังเหตุการณ์ดังกล่าว เหตุการณ์การปฏิวัติในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด เกิดขึ้นเมื่อพระราชวังสุพรรณภูมิ พระราชวังสุพรรณภูมิซึ่งเป็นราชอาณาจักรที่ปกครองอยู่ในสมัยนั้น ถูกสถาปนาขึ้นโดยพระยาศรีสุริยวงศ์ หลังจากการล้มล้างอำนาจของพระมหากษัตริย์องค์เดิม การที่เจ้าพระยาโกษาธิบดีเกี่ยวข้องกับการปฏิวัติครั้งนี้ เป็นการกระทำที่มีจุดมุ่งหมายในการปรับเปลี่ยนระบบการปกครองให้มีความเสถียรภาพและตอบสนองต่อการบริหารประเทศ หลังกลับกรุงศรีอยุธยา โกษาปานได้ถูกกดดันให้เข้ากลุ่มต่อต้านฝรั่งเศสของพระเพทราชา ซึ่งประกอบด้วยขุนนางที่ไม่พอใจฝรั่งเศสที่มีอำนาจมากในกรุงศรีอยุธยา การยึดอำนาจที่เกิดขึ้นในเวลาต่อมาส่งผลให้สมเด็จพระนารายณ์พ้นจากราชบัลลังก์และขับไล่ทหารฝรั่งเศส ซึ่งพระยาโกษาปานได้รับการส่งให้ไปเจรจาด้วย จากนั้นจึงได้เป็นพระเจ้าพระยาคลังในเวลาต่อมา การเสียชีวิตเมื่อสิ้นสุดสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช สมเด็จพระเพทราชาขึ้นครองต่อ เจ้าพระยาโกษาธิบดีแต่ถูกแต่งตั้งให้ว่าการเป็นพระคลัง ในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยสามสิบเก้า ปานถูกลงอาญาอยู่บ่อยครั้ง เนื่องด้วยเป็นที่นิยมในหมู่ราษฎร มีครั้งหนึ่งพระเพทราชากริ้วมาก ใช้พระแสงตัดปลายจมูกของปาน บางแหล่งว่าที่ถูกตัดจมูกเพราะถูกกล่าวหาว่าจงรักภักดีต่อฝรั่งเศสและสมเด็จพระนารายณ์ ในพุทธศักราช สองพันสองร้อยสี่สิบสอง เขาถูกลงพระอาญาภรรยาอนุภรรยา รวมทั้งบุตรสาวและบุตรชายถูกคุมขัง ทรัพย์สินสมบัติก็ถูกริบหมด บางแหล่งก็ว่าเขาตัดสินใจฆ่าตัวตายในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยสี่สิบสาม บางคนว่าเขาใช้ใช้มีดแทงตัวตาย บางคนก็ว่าเขาถูกโบยด้วยเชือกจนตาย โดยสรุปแล้วเจ้าพระยาโกษาธิบดีเป็นบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์ไทยที่มีบทบาททางด้านการปกครอง การทูต และการพัฒนาการศึกษาของไทยในสมัยรัตนโกสินทร์ มีอิทธิพลต่อการสานต่อความสัมพันธ์กับต่างประเทศ และการเสริมสร้างศักยภาพของประเทศไทยในด้านต่างๆ
ในส่วนของพระราชประวัติเพิ่มเติมนะครับ ปานเป็นบุตรของเจ้าแม่วัดดุสิต พระนมชั้นเอกในสมเด็จพระนารายณ์มหาราชกับสามีเชื้อสายพระยาเกียรติพระยาราม เกิดในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง นอกจากนี้นะครับ เขายังเป็นปู่ของพระยาราชนิกูล ซึ่งเป็นบิดาของสมเด็จพระปฐมบรมมหาชนก พระราชบิดาของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช นอกจากนี้ยังเป็นน้องชายของเจ้าพระยาโกษาธิบดีเหล็กนะครับ ซึ่งดำรงตำแหน่งพระคลังในระหว่างปีพศสองพันสองร้อยถึงสองพันสองร้อยยี่สิบหก ปานมีบุตรทั้งหมดสี่คนนะครับ หนึ่ง ไม่ปรากฏนามนะครับ สอง บุตรชายมีนามว่าขุนทอง มีบรรดาศักดิ์เป็นเจ้าพระยาวรวงศาธิราช เสนาดีกรมคลังในรัชสมัยสมเด็จพระสรรเพชญ์ที่แปดนะครับ ส่วนบุตรชายคนที่สามและสี่ก็ไม่ปรากฏนามเหมือนกันนะครับ ปานได้บรรดาศักดิ์ออกพระวิสุทธิสุนทรและได้รับแต่งตั้งเป็นทูตออกไปเจริญสัมพันธไมตรีกับฝรั่งเศสในสมัยดังกล่าว ฝรั่งเศสมีอิทธิพลในราชสำนักของพระนารายณ์มาก จุดประสงค์ของฝรั่งเศสคือเผยแพร่คริสตศาสนาและพยายามให้พระนารายณ์เข้ารีตเป็นคริสตชน รวมทั้งพยายามมีอำนาจทางการเมืองในอยุธยาด้วยการเจรจาขอตั้งกำลังทหารของตนที่เมืองบางกอกและเมืองมะริดนะครับ พระราชสารพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่นะครับ เคยกล่าวถึงปานว่าราชทูตของพระองค์นี้รู้สึกว่าเป็นคนที่มีความรอบคอบ รู้จักปฏิบัติราชกิจของพระองค์ถี่ถ้วนดีมากนะครับ หากเรามิฉวยโอกาสนี้เพื่อเผยแพร่ความชอบแห่งราชทูตของพระองค์บ้าง ก็จะเป็นการอยุติธรรมไปนะครับ พระราชทูตได้ปฏิบัติล้วนถูกใจเราทุกอย่าง โดยแต่น้ำคำที่พูดออกมาทีไรแต่ละคำก็ดูน่าปลื้มใจและน่าเชื่อถือทุกคำ นี่ก็เป็นพระราชสารของพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่ถึงพระนารายณ์มหาราชประมาณช่วงพศสองพันสองร้อยสามสิบนะครับ ความสำเร็จจากการทูตดังกล่าวนะครับทำให้ปานได้ฉายาว่าราชทูตลิ้นทองหรือนักการทูตลิ้นทองนะครับ แล้วก็ในช่วงหลังกลับจากกรุงศรีอยุธยานะครับ ปานถูกกดดันให้เข้ากลุ่มต่อต้านฝรั่งเศสของพระเพทราชานะครับ ซึ่งประกอบด้วยขุนนางที่ไม่พอใจฝรั่งเศสที่มีอำนาจมากเกินไปในกรุงศรีอยุธยา การยึดอำนาจที่เกิดขึ้นในเวลาต่อมาส่งผลให้สมเด็จพระนารายณ์พ้นจากราชบัลลังก์และขับไล่ทหารฝรั่งเศส ซึ่งปานได้รับการส่งให้ไปเจรจาด้วย จากนั้นปานจึงได้เป็นเจ้าพระยาพระคลังนะครับ เอ็งเงิลแบร์ เคมเฟอร์ นักธรรมชาติวิทยาชาวเยอรมันครับ พบกับปานในคริสตศักราชที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ครับ และเขียนบรรยายไว้ว่า ปานมีภาพของราชวงศ์ฝรั่งเศสกับแผนที่ยุโรปแขวนอยู่ในห้องโถงที่บ้านนะครับ เขาเป็นคนน่ามองและมีวิสัยทัศน์ดียิ่งกว่าคนใดๆ ที่ข้าพเจ้าเคยพบในหมู่มนุษย์ชนชาติผิวคล้ำนี้ เขายังเข้าใจรวดเร็วและมีอากัปกิริยากระตือรือร้น ซึ่งเป็นเหตุให้เขาได้รับการตั้งให้เป็นทูตไปฝรั่งเศสเมื่อไม่กี่ปีก่อน และเขามักสร้างความบันเทิงให้แก่เราด้วย เรื่องเล่าเกี่ยวกับประเทศดังกล่าว การปกครองประเทศนั้น ค่ายคูประตูหอรบ และสิ่งอื่นๆ ทำนองเดียวกัน และโถงบ้านเขาซึ่งเราพบกันเป็นการส่วนตัวนั้น มีรูปราชวงศ์ฝรั่งเศสกับแผนที่ยุโรปแขวนอยู่ ส่วนเครื่องเรือนอื่นๆ หามีอันใดนอกจากฝุ่นและหยากไย่นะครับ นี่ก็เป็นการพบกับปานในช่วงคริสตศักราชที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ของเอ็งเกิลแบร์เคมเฟอร์นะครับ
ก็นะครับผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องโกษาปานนะครับ จะมาพูดเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่เพื่อนผมพูดไปนะครับ ผมจะพูดเพิ่มเติมเรื่องที่โดดเด่นของโกษาปานนะครับ ก็โกษาปานนะครับ เป็นนักการทูตที่สุขุมนะครับ ไม่พูดมากละเอียดละออในการจดบันทึกนะครับ ที่พบเห็นในการเดินทางครั้งนั้นนะครับ และการเข้าเฝ้าในครั้งนี้ครับออกพระวิสุทธิสุนทรนะครับ ได้กระทำหน้าที่เป็นผู้แทนของราชสำนักอยุธยาอย่างถูกต้องนะครับ ตามขนบธรรมเนียมประเพณีการเข้าเฝ้านะครับ จนชาวฝรั่งเศสได้กล่าวยกย่องชื่นชมคณะทูตไทยนะครับ ซึ่งถือว่าการไปเจริญสัมพันธไมตรีครั้งนี้นะครับ ประสบด้วยความสำเร็จอย่างยิ่งนะครับ เพราะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับฝรั่งเศสแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนะครับ แต่ก็จะเกิดเหตุในปลายสมัยของพระนารายณ์นะครับ มีความรู้สึกต่อต้านชาวต่างชาตินะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ เป็นชาวฝรั่งเศสที่แบบท่านคือต่อต้านมากในหมู่ขุนนางไทยนะครับ และพระสงฆ์พระเพทราชาเจ้ากรมช้างนะครับ ซึ่งต่อมาเป็นกษัตริย์องค์ที่ ยี่สิบแปด ของอยุธยานะครับ คือเจ้ากรมช้างนะครับ ทรงเป็นผู้นำในการต่อต้านครั้งนี้นะครับ โกษาปานนะครับได้เข้าเป็นฝ่ายของพระเพทราชานะครับ เมื่อนะครับพระเพทราชาปราบดาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์นะครับ โกษาปานได้รับมอบหมายให้เป็นผู้เจรจากับนายพลฝรั่งเศสนะครับ ที่คุมป้อมอยู่ที่เมืองบางกอกนะครับ ให้ถอนทหารออกไปจากอาณาจักรไทยได้สำเร็จนะครับ นี่ก็เป็นข่าวที่แบบดังมาก ต่อไปนะครับ ผมจะพูดเพิ่มเติมอีกเรื่องนึงคือผลงานของโกษาปานนะครับ การเจริญสัมพันธไมตรีนะครับ ของพระวิสุทธิสุนทรนะครับ และคณะราชทูตในครั้งนั้นได้สร้างชื่อเสียงเป็นที่เลื่องลือในทวีปยุโรปนะครับ เนื่องจากเป็นครั้งแรกนะครับที่พระเจ้าแผ่นดินทางด้านตะวันออก แต่งคณะราชทูตไปยังสำนักฝรั่งเศสนะครับ พระเจ้าหลุยส์ทรงจัดการรับรองคณะราชทูตนะครับ จากนะครับจากกรุงศรีอยุธยาอย่างสมเกียรติยศนะครับ โดยทรงให้เข้าเฝ้าณพระราชวังแวร์ซายน์นะครับ และโปรดให้จัดทำเหรียญที่ระลึก และมีการเขียนรูปราชทูตไทยนะครับ ที่เข้าเฝ้าพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบสี่ ของฝรั่งเศสเป็นที่ระลึกด้วยนะครับ ต่อไปผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องที่กำลังเป็นเรื่องขัดแย้งนะครับว่า พระเพทราชานั้นตัดปลายจมูกของโกษาปานจริงหรือเปล่าครับ ตามที่แหล่งข่าวที่ผมไปค้นหามานะครับ เขาได้บอกว่าเมื่อสมเด็จพระเพทราชาขึ้นครองราชย์ต่อนะครับ แม้ว่าโกษาปานนะครับ จะได้รับแต่งตั้งเป็นพระเจ้าพระยาโกษาธิบดีครับ ว่าการพระคลังนะครับ แต่ก็เกิดเหตุการณ์ในพุทธศักราช สองพันสองร้อยสามสิบเก้า นะครับ โกษาปานถูกลงอาญาอยู่บ่อยครั้งนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าทำไมถึงลงอาญาบ่อยครั้งนะครับ เพราะเป็นก็ได้ก็ในข่าวก็บอกว่าเพราะเป็นที่นิยมในหมู่ราษฎรมีครั้งหนึ่งนะครับ พระเพทราชาทรงกริ้วมากเลยครับ ใช้พระแสงตัดปลายจมูกของปานนะครับ หรืออย่างหนึ่งที่เรียกที่เรารู้จักว่าโกษาปานนะครับ ขณะที่บางแห่งก็กล่าวว่าที่ถูกตัดจมูก เพราะถูกกล่าวหาว่าจงรักภักดีต่อฝรั่งเศสและสมเด็จพระนารายณ์นะครับ คือตอนนี้ก็ยังเป็นที่ถกเถียงของหลักฐานนะครับ ตอนนี้ก็ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่เป็นเรื่องถกเถียงกันมากนะครับ ว่าโกษาปานนะครับ เสียชีวิตยังไง บางคนก็บอกว่าโกษาปานนะครับ ถูกโบยจนเสียชีวิต บางคนก็บอกว่าใช้มีดแทงตัวตายนะครับ ตามข่าวที่ผมได้ไปหามานะครับ คือเขาบอกกันว่าในพุทธศักราช สองพันสองร้อยสี่สิบสอง นะครับ เขาถูกลงพระราชอาญาภรรยาอนุภรรยารวมทั้งบุตรสาวแล้วบุตรชายของของท่านนะครับ ถูกคุมขังทรัพย์สินก็ถูกริบหมดเลยครับ ในกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยสี่สิบสาม บางแห่งว่าเขาตัดสินใจฆ่าตัวตายในหรือบางคนก็บอกว่าเขาใช้มีดแทงตัวตาย บางคนก็ว่าเขาถูกโบยด้วยเชือกจนเสียชีวิตจนตายนะครับ ก็ตามแหล่งข่าวของ Museum Thailand และ Wikipedia ที่ผมไปหามานะครับ ก็ผมก็จะพูดเรื่องเพิ่มเติมจากที่เพื่อนพูดไป มีแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ